พวกเราทีมงาน notebookfocus.com
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
วันนี้เราเข้ามาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับนี่
เซ็นทาราแกรนด์
เซ็นทรัลแกรนด์
ใช่วันนี้เรามางาน HP
เอส พี เป็นแต่เป็นงานอะไรไม่รู้เราไม่บอก
ใช่เรารู้ไหม
ตกลงไม่รู้หรือไม่บอกครับ
ทั้งสองอย่างเลยทั้งเราไม่รู้แล้วก็ไม่บอกด้วย
ทั้งสองอย่างครับ โอเคแต่เราเดี๋ยวเราจะรู้แล้วเราจะบอกอ่านี่ตอนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ใช่เพราะเราจะเข้าไปเข้าไปทางนี้ อยู่ตรงเซ็นทาราชั้นที่ยี่สิบสามครับ
โกรบนะ
อะไรนะโกบบาร์
โกรบบาร์อ่าครับผมเราตอนนี้เราก็อยู่หน้างานแล้วนี่ครับผม
ใช่เขาจัดงานกันตรงนี้ ต้องเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไง ครับต้องเข้าไปดูกันครับ
ครับผม
ครับ เดินไปครับ
อ่ะ
เนี่ย
นี่ครับตอนนี้เราอยู่ในงานแล้ว
งานคริสต์มาสปาร์ตี้
คริสต์มาสปาร์ตี้ครับ
Amplify Your Christmas in HP
ไม่มีซานต้าเลยครับ
ไม่มีอยู่ข้างใน มีอันนี้ครับมีมีอะไรนะ
ครับผม
มีใบเมื่อกี้มีคนเขามาแกล้ง
เอามีรุ่นพี่มาแกล้งครับผม
ใช่ครับ ไม่เป็นไร เราก็ทำงานกันต่อไปใช่ครับ
เขาเห็นเราดังอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เจ้านายแล้วนั่นแหละครับโอเคครับ
ใช่ครับเจ้านายนะครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูภายในงานว่าจะมีอะไรบ้าง
อ่าไปดูภายในงานดีกว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับ
ไปครับ
ไปครับ ตรงนี้อะไรเนี่ย
ตรงนี้เขาไม่ทำอะไรครับ
ตรงนี้เขาทำอะไรครับ
ตรงนี้นะคะเป็นต้นคริสต์มาสเอาไว้แขวนคำอวยพรค่ะ
ไว้แขวนแขวนแล้วสมหวังไหมครับ
อ๋อแขวนพร
สมหวังแน่นอนค่ะ
จริงครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญแขวนได้เลยนะคะ
เขาบอกว่าจะได้เงินล้านจากที่นี่
เอาแขวนเลยครับ เอาก่อนเลย
แขวนเลย
ครับขอบคุณครับ
สงสัยจะได้ยากครับแขวนไม่ติด
ไม่ใช่แล้วโอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
ตรงนี้ไว้ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ HP Touch Screen อะนะคะให้ดูว่าคัพเค้กมีแบบอะไรบ้าง
ครับผม อืม
นะคะ
เพียบเลยนะ
เราสามารถหยิบเค้กตรงนู้นมาทำได้เลยครับ
ทำได้เลยค่ะ
อ๋อ
นะ
น่าสนใจ
ไม่พลาด
อ่า
ของจริง
ทำไหมคะลองทำเลย
ครับผมเดี๋ยวลองทำเลยครับ
ไปดูไปดู
มาเลยเลยครับ
อ่ะมาในส่วนของ HP Amplify Your Music
ครับผมเป็น
ครับ
Beat Audio โดยเฉพาะเลย
เขาบอกว่าเปิดหูรับรู้ทุกซาวดนตรี
หูเปิดได้ด้วยครับ
เปิดไง
ครับผม
นะเราก็เปิด
เป็นไงบ้างเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ลองฟังไหม
เดี๋ยวจะ
ลองลองไหมลองไหม
เมื่อกี้อะไรครับเดี๋ยวจะ test ให้ดู
อ๋อเดี๋ยวจะ test ให้ดู
อ่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หยิบเลยหยิบเลยสุดยอด
นี่เขามีหูให้ด้วยนะ
ไม่เป็นหูฟัง
หูฟังครับ
ครับแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้หูเรา
หูเราอันนี้หูฟังนี่หูเราโอเคครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยว test ให้ดูเดี๋ยว test ให้ดูครับผม
ครับ test ให้ดูครับมาถึงตรงนี้
ครับผมตรงนี้ไม่ทำอะไรครับ
ตรงนี้ก็ไว้สำหรับให้เอ่อคนที่ register แล้วนะคะมาลง
ครับผม
มาเขียนคำอวยพรอ่าว่าอยากได้อะไรในวันคริสต์มาสนี้อะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อเราจะมีการให้ ฉีกหางบัตรไว้ด้วยนะคะเพราะว่าในคูปอง
จิกหางบัตร หางบัตร แบบนี้ป่ะครับ
ใช่แล้วฉีกหางบัตรเก็บไว้ที่ตัวเราหนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งหย่อนลงในเอ่อโถอะค่ะเพื่อที่จะจับ
ครับผม อืมครับผม
lucky draw
อ๋อนี่ผมเบอร์ยี่ห้านะครับนี่
อืมเป็นไงมีด้วยจะได้ไหม
ได้สิบล้าน
ใช่เหรอ
ครับผม
ลองดู
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ของรางวัลหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับ ตรงนี้ส่วนอะไรเนี่ยถามไม่ได้
ตัวนี้เป็นส่วนโซนของ HP จี สี่สิบสอง Series ครับ
จีสี่สองรุ่นพวกนี้นี่เราเคยรีวิวว่ะ
ครับผม เคยรีวิวไหมครับ สามห้าแปด จี เอ็กซ์ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้
เว็บไซต์อะไรครับ
notebookfocus.com ครับ
ถ้าเขามาดูเราได้เราเขาก็อยู่ในเว็บไซต์เราแล้วล่ะครับ
ครับผม
ครับ
นี่ดูได้นะ
เป็นเครื่องที่มีคนให้ความสนใจ
ครับผมทำมาจากอลูมิเนียม anodized
มาก ใช่ไหมครับ อะไรนะครับ
anodized อลูมิเนียม
อโนไดมิเนียม
ครับผมค่ะ
ครับ มีโซนอื่นๆอีกเพียบเลย
เดี๋ยวไปพาไปโซนอื่นกันบ้างดีกว่าครับผม
ไปดูกันดีกว่าครับครับ อันนี้เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
โอเค HP mini ครับ เป็นรุ่นเล็ก
เขาเปิดเว็บเราไว้ด้วย
นี่ดังมาก
จริงๆเราเปิดเองเมื่อกี้ทำเนียน
ครับผม อ่า อันนี้เป็น HP รุ่นเล็ก เป็น Intel Atom อะไรอย่างงี้สำหรับพกพาสะดวกอะไรอย่างงี้
ใช่ เป็นอะตอมอะตอมใช่ คือแบบมันเร็วนะเมื่อกี้ลองกดปุ๊บปุ๊บขึ้นเลยอ่ะ
ปึ๊บครับผม เร็วมากเมื่อกี้วิ่งหายไปเลย
ยอดมาก ไม่ใช่แล้วนะขโมยครับไปดูตรงตรง
ครับผม นี่ดีไซน์เขาก็สวยนะ นี่นี่ดูตรงนี้บ้างดูตรงนี้ครับ
ตรงนี้มีอะไรครับ
นี่มี อันนี้เป็นสีชมพู สวยมาก
แล้วต้องเข้าแถวหมดนี่เลย
เปล่าผมจะเอาพลอยครับ <laughs> ครับผม
น่ากลัวครับ
<laughs> โอเค ไปดูโซนนู้นกันบ้าง
ครับ วันนี้เราเข้าสู่ช่วง
ช่วง
คุยกับหมี
คุยกับหมีครับ
เล่นกับหมี
ครับผม
ครับ
นี่หมีทำอะไรอยู่ครับ
ซีนนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่
ถามเขาก่อนหมีทำอะไรอยู่ครับ
กำลังนอนอยู่ครับ
ถามหมีไม่ถามคุณ
ถามหมีหมีก็ตอบไหม
อ่ะคุณถาม
หมีทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเหนื่อยอยู่ครับ
โอ้โหนั่งเหนื่อย
ครับผม
คนเขาได้กินกันเราไม่ได้กินน่าสงสารมาก
ครับผม น่าสงสารมาก
ไปตรงที่อื่นดีกว่า
โอเค
นะ
ไม่มีอะไรแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีครับ
เดี๋ยวให้เลิกงานก่อนค่อยทำครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่เวทีแล้ว
ครับผมนี่สว่างมากๆเลย
งานยังไม่เริ่ม
ไฟส่องหน้า
ยังไม่เริ่ม
งานจบแล้วครับ
จบแล้ว
<laughs> ยังยัง
มา มาทันไหม
ช่วงแรกเฉยๆช่วงแรกเฉยๆมา
อ่าเมื่อกี้มีมีคอนเสิร์ตให้ดู
มีคอนเสิร์ตนพพรชำนี้
นพพลชำนี้
เอ้ร้องเพลงฤดูที่แตกต่างด้วย
และถ้าวันหนึ่งวันใดที่ใจเจ็บจนทุกข์ เป็นพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ว่า ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่คอยพราง อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นความแตกต่าง
มีพุทธเบลส
เดอะเบรสครับ
เล่นกันไฟลุกเลย
โอ้ยเต้นกระดึกกระดึกกระดึกเลย
ได้สุดยอด
เล็งไว้ก่อน อย่าเพิ่งก้าวไป เล็งเล็งไว้ก่อน ไปข้างหน้า ใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งก้าวไป
แล้วมีใครอีก
แล้วมีใครอ๋อมีดาราหมากปรินกับมิ้น
เป็นไงน่ารักไหม
พระเอกนางเอกจากละครปัตตภีได้รัก
หล่อไหม
ขาวมากเลย
เฮ้ยชอบเลย
ชอบเลยพระเอกนะ
จ้องไม่ทำงานเลย
โอ้ยจ้องไม่ทำงานเลย ครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เวทีกำลัง
ครับผมเดี๋ยวรอดูช่วงต่อไปดีกว่ามีอะไรกันบ้าง
ใช่ว่าจะมีอะไรบ้าง
โอเค
ดูเลยไหม
ไปไปเลยครับ
ครับ
Just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're
เป็นไงงานวันนี้
ตอนนี้ก็จบงานแล้วครับ
สุดยอดนี่มีข้างหลัง
นี่เขามีเขามีสอยพระจันทร์
สอยสอยดาวสอยดาวเนี่ยเขาสอยพระจันทร์ทำไมก็ได้นี่มา
ครับผม นี่ ได้ soft cake มาครับ
soft case
อร่อยมากครับกินเลย
ใช่เอาไปใส่ที่บ้าน
ครับผม
ครับอันนี้เดี๋ยวเรา เอาไงดี
ได้อะไรมาได้อะไรมาเอา soft case
สองของ HP
HP ครับสุดยอดมากๆของคุณได้หน้าจอกี่นิ้วครับ
ใช่สุดยอดมาก ยังไงก็ สิบเจ็ด
เออสิบห้าถึงสิบเจ็ด
เหรอใส่ได้เลยใช่ไหม
ผมประมาณสิบสามสิบสี่
อะไรอายุเอาคนใส่ยังไงเนี่ย
คนไม่ใช่ กระเป๋าครับ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นงานที่แบบส่งท้ายคริสต์มาสส่งท้ายปีของฝรั่งแล้ว
ก็ยิ่งใหญ่มากๆก็ยิ่งใหญ่มาก
ใช่มีทั้งคอนเสิร์ต
ของฝรั่งเลยครับของ HP ครับ
ของ HP ทั้งคอนเสิร์ต
โอ
ทั้งดารานักแสดง
้ เอาโน้ตบุ๊กโหดๆมาให้ดู
ใช่
ที่เกี่ยวกับเอาเขาเรียกการ sound โหดๆอะไรอย่างนี้
เพลง ใช่ เกี่ยวกับ music
เสียงที่ผมโยกให้ดูเมื่อกี้แหละครับ
ใช่เพราะมาก
สุดยอดมากเสียงแบบดึมดึมดึมเลย
ใช่ใช่แถมยังมีพวก
ตับตับตับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นงานที่ดี
โอเค ดีมากๆครับผม
ส่วนวันพรุ่งนี้เรามีงานอีก ใช่เราต้องดูว่ามีอะไรต่อ
อ่าเราไม่บอก
อืม
เพราะเราไม่รู้ครับ
ใช่ครับแต่วันนี้สุดยอดมากต้องขอขอบคุณ
ครับผม
HP มาณที่นี้
อ่าที่ให้เกียรติเรา
เกียรติเรามากไหม
ให้เกียรติครับเกียรติเชิญสื่อมวลชนอย่างเรามาครับผม
ให้เกียรติเราเชิญมาครับสุดยอด ไงวันนี้ก็
ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย
ครับต้องกลับบ้านแล้วล่ะ
ต้องลาไปก่อน
ดึกแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ